สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Aoy in Germany นะคะอ๋อยต้องขอโทษด้วยที่ห่างหายจากการลงคลิปไปนานเลย เพราะว่าในเยอรมันอากาศหนาวก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวไหน แต่ตอนนี้อากาศเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิ แล้ววันนี้อ๋อยอยู่ที่เมืองเทรีย แล้ววันนี้เข้ามาเติมน้ำมันที่ประเทศลักเซมเบิร์ก หรือว่าทางโซนยุโรปโซนเยอรมันจะเรียกว่าลุกเซมเบิร์ก ก็เลยแวะมาถ่ายคลิปสวยๆ ริมแม่น้ำโมเซล ฝั่งนี้ที่อ๋อยอยู่ก็คือเป็นฝั่งประเทศลักเซมเบิร์กนะคะ แล้วก็ พอเติมน้ำมันเสร็จก็แวะ มาถ่ายคลิปให้ดูแถวๆนี้ จะให้ดู ฝั่ง แม่น้ำตรงนี้เป็นแม่น้ำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อยขอกลับกล้องให้ดูนิดนึง นี่ ตอนที่มานี่อากาศดีนะคะ แดดออก แต่พอพอมาถึงแล้วก็มันครึ้มนิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยว มาดูกันว่าจะสวยแค่ไหน มุมนี้อ๋อยมาบ่อยค่ะ ตรงนี้ อันนี้เป็นแม่น้ำโมเซลนะคะ ขั้นกลางระหว่างประเทศลักเซมเบิร์กกับประเทศเยอรมัน พอเติมน้ำมันเสร็จเราก็ขับเลาะแม่น้ำมาเรื่อยๆ แล้วก็ บอกพ่อบ้านบอกเออฉันอยากถ่ายคลิปตรงนี้ให้ให้เพื่อนๆได้เห็นความสวยงาม ใครมาเที่ยวลักเซมเบิร์กก็มาเที่ยวเมืองเทรีย ก็แวะมาเที่ยวที่นี่ได้ ตรงย่านนี้สวยนะคะ ลุกเซมเบิร์กก็สวยเข้าไปเที่ยว วันเดียวก็เที่ยวเกือบครบแล้วค่ะ ลักเซมเบิร์ก อยู่ติดกับเมืองเทรีย ติดกับเมืองนี่เป็นแม่น้ำสวยงาม อาจจะมืดนิดนึงนะ เพราะว่าตอนแรกแดดออกวันนี้อากาศดีมาก อยู่ๆมันก็ครึ้มเฉยเลยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร ความสวยงามก็ยังมีอยู่นี่แม่น้ำ สวยงามค่ะ เป็นคลิปสั้นๆนะ เปิดตัวหลังจากอากาศหนาว อ๋อยหยุดทำคลิปมานาน แล้วก็เลยได้โอกาสที่จะเริ่มทำคลิปให้ดูแล้วค่ะ เป็นคลิป Reise bei Aoy เดี๋ยวก็จะมีคลิป โหลดให้ลงทุกวันพุธเรื่อยๆนะคะ รอชมต่อไปนะคะ ตอนนี้ได้เวลากลับไปที่บ้านแล้ว พอดีช่วงนี้เป็นเทศกาลอีสเตอร์นะคะ ก็ก่อนจะกลับหรือว่ายังไงก็อ๋อยก็จะแวะมาเติมน้ำมันที่ประเทศลักเซมเบิร์ก เพราะว่าน้ำมันรถฝั่งลักเซมเบิร์กมันจะถูกกว่าฝั่งเยอรมัน แล้วก็กาแฟมีหลายๆอย่างเลยค่ะที่ถูกกว่า และหลายๆอย่างในเยอรมันก็ถูกกว่าลักเซมเบิร์ก เราก็แลกเปลี่ยนซื้อการซื้อสินค้ากันนะคะ นี่สวยงามไหมอ๋อยชอบมากเลยค่ะ บ้านคนเขาจะอยู่ตามไหล่เขา ลดหลั่นลงไปเรื่อยๆ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นแม่น้ำ ถ้าเกิดใครชอบไวน์ย่านโมเซลซาบุก ไวน์ย่านนี้ก็จะ รสชาติดีมาก นี่ ก็จะมีรถไฟ ฝั่งนี้เป็นฝั่งลักเซมเบิร์กนะคะ ประเทศลักเซมเบิร์ก ส่วนฝั่งนู้นที่เห็นบ้านลดหลั่นตามเขานั่นก็คือฝั่งประเทศเยอรมัน เราเป็น ประเทศ พี่ประเทศน้องกันอยู่คนละฝั่งแม่น้ำกัน เดี๋ยวอ๋อยจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆ นี่อ๋อยกำลังขับรถกลับบ้านกันค่ะ ระหว่างทางฝั่งนี้จะเป็น เดี๋ยวนะ
Das Spiel ist aus und Kaiserslautern verliert in Braunschweig mit null zu eins.
นี่เป็น แม่น้ำโมเซล ยะโมเซล
Tor ist gefallen in der zweiundsiebzigsten Minute. Niehues verliert einen Ball im Mittelfeld und dann geht's ganz schnell.
อัน นี้ระหว่างทางกลับ บ้าน
Pass in den Strafraum auf den Altmeister
ตอนนี้เราขับมาอยู่ฝั่งเยอรมันแล้วนะคะมันติดติดกันค่ะ
Ujah und der legt eiskalt über Andreas
เยอรมันกับลักเซมเบิร์ก
eins zu null für Braunschweig. Siebtes Saisontor für Ujah und für
ย่านนี้เขาจะ เรียกลุกเซมเบิร์กนี่
dritte Niederlage aus den letzten fünf Spielen.
ให้ดูวิว
Aber es ist nicht so, als ob die Chance auf den Ausgleich nicht noch da
ตอนมานี่อากาศ ดีแดดออกค่ะ อยู่ๆก็ครึ้มมีฝนลงมานิดๆไม่รู้คลิปออกมาจะสวยงาม
Pass auf den eingewechselten
หวังว่าทุกคนจะถูกใจนะคะ
an die Querlatte.
เป็น คลิปแรก
Hundertprozentige Chance. Das Beste an diesem Fußballnachmittag aus Lauterer Sicht war der Auftritt der knapp dreitausend Fans, die sich beim Choreo von
หลังจาก หน้าหนาว สลบสลายเงียบ มานานค่ะ
Minuten Auftritt
อ๋อยก็จะเริ่มทำ
haben.
คลิปแล้ว
Lautern jetzt auf Platz sieben.
เพราะอากาศเริ่มดี
Für Braunschweig sind das drei wichtige Punkte für den Klassenerhalt.
ขึ้นแล้ว อย่าหนีกันไปไหนนะคะ รอรับ ชมคลิป
Jetzt zwei Plätze nach vorne auf Tabellenplatz dreizehn.
ของอ๋อยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิป
Nächsten Samstag geht's dann ganz heiß auf den Betzenberg.
โหลดให้ลง เรื่อยๆทุกวันพุธจะเริ่ม เริ่มแล้วค่ะ
zwanzig dreißig,
อากาศดีแล้วเริ่มออกถ่ายคลิปได้แล้ว
Traditionsduell, Duell, gegen den H S V.
เอ่อ สำหรับ
Das war's von mir jetzt vom Spiel
คนที่อยู่ทาง ยุโรป โดย เฉพาะอ๋อยอยู่เยอรมัน
Braunschweig gegen Kaiserslautern.
อากาศหนาวก็ไม่อยากจะออกไปไหนอยู่แต่บ้าน เป็นแบบเป็นคนเฝ้าบ้านไปเลย นี่ อันนี้แม่น้ำโมเซลค่ะ แม่น้ำ เห็นบ้านคนก็สวยงามดี สวยงาม ก็เลาะแม่น้ำ เลาะเขาไปเรื่อยๆ การขับขี่การสัญจรใน ยุโรปในโดยเฉพาะในเยอรมันเนี่ยเขาขับรถ น้อยมากค่ะ ที่จะมีอุบัติเหตุ ปกติเราไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีอุบัติเหตุเหมือนอย่างประเทศไทยเรานะ อุบัติอุบัติเหตุเนี่ยไม่ได้เกิดง่ายๆนะคะ ที่นี่เกิดอุบัติเหตุยากมาก เพราะว่าเขาขับรถถูกกฎกันดีมากเลย วันนี้เป็นวันที่สองของเทศกาลอีสเตอร์นะคะ
Möglicherweise eben ein
ตอนนี้ขับรถมาถึงที่ตัวเมืองเทียแล้วนะคะ นี่ ก็จะมี เมืองเทียเป็นเมืองเก่านะคะ เป็นเมืองเก่าแก่อายุกว่า สี่พัน ปี <laughs>